ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ
เจาะลึกดวงชะตาชาวราศีพฤษภตลอดเดือนกรกฎาคมปี 2567 ไปดูกันค่ะว่าหมอไก่จะทำนายดวงของชาวราศีพฤษภเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ชาวราศีพฤษภต้นเดือน การงานดวงการงานกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในไม่ช้า ขอให้คุณเตรียมตัวเตรียมใจไว้ให้พร้อม แต่อย่ากังวลค่ะ เพราะจะเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น การเงินสำหรับคนที่อยู่ในวัยสร้างตัว ตอนนี้จะมีโอกาสได้สร้างฐานะได้สมใจ เงินทองหลั่งไหลจากทุกทิศทุกทาง ความรัก คนมีคู่ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันสักเท่าไหร่ เพราะช่วงนี้ใจคุณคิดแต่งานเป็นหลัก คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอคนบางคนที่ทำให้คุณคิดถึง แต่ความสัมพันธ์ยังนิ่งอยู่ไม่มีอะไรคืบหน้า ส่วนช่วงกลางเดือน การงานเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานเกิดขึ้นแบบชัดเจนมาก ขอให้ชาวราศีพฤษภอดทนสักหน่อยค่ะ เพราะแรกๆจะเหนื่อยและหนักใจบ้าง แต่สักพักจะดีขึ้น ส่วนเรื่องการเงินไม่ต้องเป็นห่วง ชาวราศีพฤษภสามารถหาเงินได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหา แถมจะมีโอกาสในการทำเงินใหม่เกิดขึ้นอีกด้วย ความรักคนมีคู่ยังนิ่งๆ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง คนโสดมีเกณฑ์ได้เจอใครบางคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรง แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ช่วงปลายเดือน การงานกำลังจะมีสิ่งใหม่ เรื่องใหม่ งานใหม่ มีการเปลี่ยนแปลงเข้ามาในชีวิต แม้ว่าจะแฝงมาด้วยความวุ่นวาย แต่สุดท้ายจะลงตัวอย่างแน่นอน การเงินหมุนเงินคล่องมาก ชาวราศีพฤษภมีเกณฑ์รับทรัพย์เรื่อยๆ รายได้มั่นคงไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ความรัก คนมีคู่ บางทีก็มีตึงๆใส่กันบ้าง แต่ก็ขอให้วางใจค่ะ เพราะไม่ใช่ปัญหาใหญ่แต่อย่างใด คนโสดยังเงียบๆอยู่ และยังคงอยู่ในสถานะโสดเหมือนเดิมค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอก หรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำ แม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ